ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็อันนี้เป็นวิดีโอที่2นะครับ เมื่อกี้ ไปกดปุ่มผิดนะครับทำให้วิดีโอ1ไม่เสร็จนะครับ บันทึกยังไม่จบนะครับ ก็เรามาดูต่อนะครับ ก็อย่างที่เหมือนคลิปแรกนะครับวิดีโอ1นะครับที่ถ่ายไปนะครับ ที่ให้ลงให้ดูกันแล้วนะครับเนาะ ก็เรามาดูคลิปที่2นะครับ อันนี้ก็ เมื่อสัญญาณรอบที่แล้วที่ผมเข้าออเดอร์ไปที่ 0.08 นะครับ1ไม้นะครับรอบที่แล้วผมแบ่งเป็น2นะครับ เป็น2ไม้นะครับ คือล็อต 0.05 นะครับ 0.15 นี่ผมแบ่งเป็น2ไม้นะครับ ก็ เมื่อ 10 นาทีที่แล้วนะครับเนาะก็ time frame นะครับบอกว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ ผมจึงออกไม้ buy ไป 1 ไม้นะครับ ที่ราคานี้นะครับ 147.236 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นจริงนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมตั้งTP target ตรงนี้เป็น 0.08 นี่คือ ผมไม่ได้ให้มันปิดที่ 0.08 นะครับ แต่ว่ามันจะล็อกกำไรไว้ที่ 0.08 นะครับ แล้วจะทำการวิ่งวิ่งวิ่งตามครับเหมือน trailing นะครับ ก็เมื่อนะครับเมื่อย่อลงมาเนาะ เมื่อราคาย่อลงมา 30% นะครับของ target นะครับ ก็จะทำการปิดทำกำไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะตั้งนะครับ ก็ตั้งตรงนี้นะครับ ย่อมากี่เปอร์เซ็นต์ของ profit นะครับ อันนี้ 0.05 นะครับเนาะที่ 0.11 นี่คือมันเป็น target รวมนะครับ เป็น profit loss รวมนะครับ ทั้งพอร์ตนะครับ ก็คือ EA นะครับ ก็กำไรนะครับ มันแยกกันนะครับ คนกับ EA นะครับ เพราะว่าผมต้องการเทรด เป็น มีผู้ช่วยเทรดนะครับ ก็คือช่วยกันเทรดนะครับ มันมี R นะครับปึ๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ robot นะครับ ซึ่งฝั่งขวามือนะครับเนาะเป็นเปลี่ยนเป็นขวามือ เดี๋ยวสลับใหม่ เอาซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวงง ตัวนี้เป็น auto นะครับเนาะก็ตัวนี้ก็จะทำกำไร 0.08 นะครับ เดี๋ยวมันก็จะล็อก 0.08 นะครับเราก็จะวิ่งตามไปทำหน้าที่เหมือน trailing นะครับ ส่วน TP ตรงนี้นะครับ ผมตั้งเป็น เฉพาะเทรดมือของผมนะครับ ที่ประมาณ200-300 จุดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ 0.08 เสร็จแล้วย่อลงมา 30% มันก็จะปิดนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มัน TP โดยที่ไม่ให้มันย่อนะครับ ให้เรามาปิดนะครับ ตรงเทรดมือ ปิดตรง TP นะครับ เป็น false นะครับ เซตตรงนี้ผมเซตไปแล้วนะครับ ผมจึง ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ครับ นี่ครับ คราวนี้คือถ้าถึง 0.08 แล้วนะครับ มันก็จะไม่ล็อกนะครับ มันก็จะรอ ให้ชน TP ไปเลยนะครับ นี่คือการตั้ง TP นะครับ การตั้ง TP ทำยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับแป๊บนึงนะ นะครับ ตั้ง TP นะครับ เราก็หา แนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้คือเทคนิคของผมเองนะครับ คือแต่ละท่านก็มีกลยุทธ์ในการเทรดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมมาดู time frame day ก่อนนะครับนะ ก็ time frame day อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็น auto ผิดฝั่งอีกแป๊บนึง นะครับ อันนี้ manual แล้วครับเนาะ อันนี้ผมก็มาดูแนวรับแนวต้านนะครับ ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ถ้ามาผิดมานะครับ ผมก็จะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ1 ชั่วโมงนะครับ ครับ ตามแนวต้าน นะครับ นี่นะครับ ถ้าหลุด แนวต้านที่1ของผมมานะครับ ก็คือว่าผมจะเปิดไม้ที่2นะครับ ผมแบ่งเป็น2ไม้นะครับเนาะ2ไม้นะครับ ถ้าใครจะซอยย่อยอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็แบ่ง4นะครับ นี่ผมเอาแนวต้านใหญ่ๆนะครับ ก็ห่างกันประมาณนี้นะครับ จากราคาที่ผมซื้อนะครับ ก็ประมาณ500 จุดนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็น M2 นะครับน่าจะที่ M2 นะครับ ก็ M2 น่าจะเปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางตรงนี้นะครับ เราก็มาดู time frame เล็ก ๆ นะครับ ตรงนี้นะครับว่าเราจะซอยทั้งหมดกี่ไม้นะครับ อันนี้ผมขอเอาแนวรับแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ TP ผมก็ดูง่ายๆนะครับ ผมดูตรงนี้นะครับ ก็วัดมาจากราคาที่เราเข้านะครับ ก็ประมาณนะครับ200 จุดนะครับ คราวนี้ผมก็เอา mark นะครับ mark TP ไว้ประมาณนี้นะครับ สมมตินะครับปึ๊บสมมติว่าผมจะขายตรงนี้นะครับ 1147.512 นะครับ คราวนี้ผมก็ไปนะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ ครับ ตั้งค่านะครับ ก็ไปที่ TP นะครับ 147.512 ใช่ไหมครับ 147.512 นะครับ กดปุ๊บนะครับปุ๊บเดี๋ยวมันจะ modify ให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ นะครับ 147.512 เนี่ยครับ TP นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ คือการใช้เครื่องมือนะครับ เพราะว่าถ้ามามีการซอยไม้นะครับ เยอะๆนะครับ สัก10-20 ไม้นะครับ การตั้ง TP กับ SL นี้ลำบากนะครับ เราต้องไปไล่ modify นะครับ ไล่ modify ทุกไม้นะครับ ก็ทำให้ ไม่สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็เต็ม 70 แล้วนะครับ นี่ครับไอในนะครับ เตือนแล้วว่าการซื้อเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมาชนแถวนี้นะครับ แล้ว I ใน I หันหัวลง ผมก็จะออกออเดอร์นะครับ คือปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอรับใหม่นะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับ นะครับไปแล้วนะครับ TP เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ดู time frame 5 นาที เราจะใช้ time frame ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ผู้ช่วยก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับ ใครถนัด time frame ไหนก็ตามสะดวกนะครับ ผมคงไม่มองยอดนี้นะครับ เพราะว่า RSI ก็เต็มกันหมดแล้วนะครับ ผมคงมาดูที่ยอดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกลุ่มนะครับเนาะก็มีห้องเราก็มีกลุ่ม ของเราอยู่แล้วนะครับ ในไลน์ ก็เข้าได้ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะ เรียกว่ากลุ่มสุมหัวเทรดนะครับ คือ เราจะช่วยกันนะครับ ช่วยกันหาแนวรับแนวต้านนะครับ การออกไม้ศึกษากันนะครับ จะได้ไม่เทรดคนเดียวนะครับ เทรดคนเดียวแล้วคิดไม่ออกนะครับ เล่นตามอารมณ์มากกว่าระบบนะครับ อย่างน้อยมีเพื่อนๆช่วยคุยนะครับ ช่วยทักท้วงนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ <coughs> ก่อนนะครับ 147 147.436ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวค่อยเข้าใหม่นะครับ นี้บอกว่าบ่ายโมงนะครับ ตลาดเปิดถึงว่ากราฟ ขึ้นนะครับ เฮ้147.436อะไรผิดหรือเปล่า 147.436อ๋อ ถูกแล้วครับ แป๊บนึงนะครับจะ modify ไม่ได้นะครับเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่รับนะครับ เดี๋ยว อ๋อครับ อยู่ใกล้ราคานะครับ อ๋อ โอเคนะครับ คือจะถึงแล้วนะครับ ก็เลย modify ราคาไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจกับเซิร์ฟนะครับ เอาปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวปิดมือนะครับ <coughs> นะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมีเห็นว่า SL นะครับ วิ่งมานะครับ เห็นไหมครับ แปลว่าเราได้100จุดแล้วนะครับ น่าจะ100จุดใช่ไหม ใช่ไหม100จุดนะครับ ครับ100จุดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ประมาณ100จุดนะครับ อาจจะไม่ค่อย นี่นะครับ ประมาณ100จุดแล้วนะครับ เลยทำให้SL นะครับ มาล็อกต้นทุนเราไว้นะครับ ข้อดีคือถ้าราคาสวนลงมาเรา ยังไงเราก็ไม่เสีย เราได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ล็อก SL นะครับ ถ้าราคาวิ่งสวนลงมานะครับ ไม้นี้เราไม่เสียแล้วนะครับ เราก็ไปรอรับข้างล่างใหม่นะครับ คือมีการล็อกไว้แล้ว100จุดนะครับ ล็อกต้นทุนไว้นะครับ แล้วก็รอกำไรนะครับ ส่วนใครจะใช้ trailing นะครับ ก็ได้นะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย นะครับ กด F7 ปุ๊บ มันก็เปิดนะครับ นี่นะครับปุ๊บ เดี๋ยวนี้จะ drop ลงไปนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ 30% นะครับ คือราคายังเท่าต้องมากกว่านี้นะครับ ครับจะเห็นว่ามีหายไป1ออเดอร์นะครับหมายความว่าอะไรครับ EA ปิดทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละครับ ปึ๊บนะครับปิดทำกำไรไปแล้วนะครับ 0.08 นะครับโหเยอะมาก <laughs> โอเคนะครับก็คือ มากน้อยอยู่ที่เงินทุนนะครับเราอย่าไปซีเรียสนะครับ เรามีทุนเยอะเมื่อไหร่เราก็หารายได้ได้นะครับขอให้เราฝึกฝนให้ชำนาญนะครับ อันนี้ผมดูเราตัวใหญ่ไว้นะครับ EA เราเปลี่ยนไปทำเฟรมไหนก็ได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับมีสัญญาณบอกให้ up up นะครับให้ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับมันจะออกออเดอร์ตอนไหนครับออกแล้วนะครับ buy นะครับ buy 147.394 นะครับ ใครยังไม่ได้ buy วันนี้ buy ซะนะครับ ผู้ช่วยก็เทรดของมันไปนะครับเราก็เทรดของเราไปนะครับ frame 1นาทีนะครับคือทำไมผมชอบ1นาทีเพราะว่ามันเห็นความเคลื่อนไหวทุก1นาทีนะครับ คือ เห็นไหมครับจะกลับหัวแล้วอย่างเงี้ยครับคือที่จริงขายทำกำไรไปก็ได้นะครับเดี๋ยวรอลงมาก็รับใหม่อย่างเงี้ยครับ แล้วแต่เทคนิคนะครับผมไม่ ได้นำเทรดนะครับผมเป็นคนทำเครื่องมือนะทุกท่านต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน กลุ่มเราเปิดให้ ออกความคิดเห็นนะครับช่วยกันเทรดช่วยกันรวยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับแต่อย่าพูดเสียดสีกันนะครับ ให้ยอมรับความคิดของแต่ละท่านนะครับทุกคน ต่างคนต่างประสบการณ์นะครับ ก็มาแชร์กันมากกว่านะครับรับฟังมากกว่าที่จะไปขัดแย้งกันในกลุ่มนะครับ ถ้าขัดแย้งกันในกลุ่มนี้ผมเอาออกนะครับ นะครับเห็นไหมครับแดงแล้วนะครับ แดงนะครับ แดงไปนะครับ <laughs> ผมยังไม่ออกนะเดี๋ยว สอนอะไรอีกมีอะไรอีกนะครับ อันนี้เมนวลนะ หมดแล้วนะครับแค่เลือก MM นะครับแล้วก็ซอยว่าจะเข้ากี่ไม้นะครับ จากนั้นก็หาแนวรับแนวต้านกันเอาเองนะครับตัวนี้ก็มีผู้ช่วยบอกอยู่แล้วนะครับ ว่า time frame ไหนเป็นเทรนอะไรนะครับก็อย่าเล่นสวนเทรนกันแล้วกันนะครับ ก็ lot size รวมนะครับทั้งพอร์ตตอนนี้ก็ 0.08 นะครับคือว่า นะครับ ที่เราใช้ไปนะครับ lot size อยู่ 0.08 นะครับ เอ๊ะทำไมไม่รวมกัน เอา ไปไหนแล้ว เอา <laughs> ขายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เราไปเปิด เซ็งเลยนะครับเมื่อกี้ผมไปเปิด trailing ไว้นะครับ คือ auto TP ไว้นะครับ คือทำให้ไม่ถึง TP เนาะก็ โอ้ทำไงดีเนาะเทรด ทำไมนะครับเดี๋ยวผมหาจังหวะเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวรอสัญญาณเนาะ อย่างนี้นะครับก็สนุกนะครับ มีคนช่วยเทรดนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับคือทำไมถึงแยกกันเทรดได้นะครับคือตรงนี้เลยนะครับหัวใจหลัก Magic Number นะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับอย่าให้ตรงกันนะครับถ้าตรงกันแล้วคือมันจะมองเห็นกันนะครับ นี่นะครับคือเหมือนเป็น DNA ของ order นั่นเองนะครับ Magic Number นะครับตัวนี้ผมตั้งเป็นนะครับ default คือ 2016 นะครับของคือ auto นี่นะครับโหมด auto ผมใช้เป็น 2016 นะ ส่วนตัวนี้นะครับผมใช้เป็น1นะครับเพื่อไม่ให้เห็นกันนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจอย จากจอยออเดอร์เดียวกับ EA นะครับก็ใช้เป็น Magic Number เดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้ lot size เรา ใช้ไม่ได้เต็มที่นะครับ <laughs> คืออันนี้ผมแบ่งเงินกันเทรดเลยนะครับก็คือทนได้ 4,000 จุดเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EA หรือว่า คอมนะ เฮ้ย EA หรือว่าเรา เป็นไงครับเริ่มสนุกกันหรือยังครับมีผู้ช่วยนะครับถ้าท่านมีเพื่อนที่ไว้ใจได้นะครับก็เปิดพอร์ตนะครับแล้วก็ ช่วยกันเทรดนะครับก็ตั้ง Magic Number คนละ Magic Number นะครับแล้วก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ของเงินนะครับที่จะช่วยกันเทรดใครเทรดเก่งก็เอา MM ไปเยอะหน่อยนะ ใครก็ เทรดอ่อนกว่าหน่อยนึงก็ แบ่งเงินออกมาน้อยเนื้อน้อยกว่าน้อยนิดนึงนะครับให้เพื่อนช่วยเทรดนะครับ ก็พอร์ตนี้ที่ผมลงที่แจ้งนะครับคือว่าผมตั้ง เป็นนะครับ 100% เนาะ โอ้ยไม่ใช้นะครับ ถ้าใครเทรดแล้วไปเปิดออเดอร์ในมือถือนะครับหรือว่าไปเปิดใช้โปรแกรมของ MT4 ในการเปิดออเดอร์นะครับในการเข้าออเดอร์ให้ท่านไปปิดออเดอร์นั่นเองนะครับเพราะว่า Magic Number มันไม่ตรงกันนะครับทำให้ โปรแกรมนะครับโปรแกรมผู้ช่วยของเรามองไม่เห็นนะครับว่าเราใช้อะไร นะครับนี่นะครับลีนะครับ ความเสี่ยงผมเอา100เพราะว่า ตอนนี้ balance มันมี21เหรียญนะครับ แล้วก็เครดิตได้มา30นะครับของ XM นะครับก็คือยังไม่ได้เติมเงินนะครับผมก็เลย lot size มันจะแบ่งตาม balance เพราะฉะนั้นผมเลยใช้ 100% เพราะว่าผมมีเครดิตอยู่ 30% นะครับ ในการเทรดจริงนะครับ เราควรจะให้เหลือไว้นะครับ สมมติว่าเราไม่มีเครดิตนะครับ เราจะใช้ให้คอมเราบอทเทรดร่วมกับเราอย่างเงี้ยครับ เราควรจะแบ่งเป็น40 40นะครับ เหลือไว้สัก 20 นะครับ เผื่อค่า swap หรือว่า เราพิจารณาในการจะเพิ่มทุนเพื่อสู้ต่อหรือเปล่า ถ้าเราเกิน 4,000 จุดไปแล้วอย่างนี้นะครับ คือถ้าเราคิดว่ามันจะกลับทางแล้วมันจะมาทางเราแล้ว เราก็เติมเงินไปแล้วก็เทรดต่อนะครับ ก็คือ MM ตรงนี้มาคิดให้ 4,000 จุดนะครับ ถ้าถึง 4,000 จุดคือล้างนะครับ ถ้ากำไรแล้วก็ แนะนำเก็บนะครับ จะเก็บกำไรนะครับ จะถอนกำไรต้องรอให้จบคู่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถอนกำไรตอนที่ระหว่างเทรดนะครับ เพราะว่า lot size ตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงตาม balance นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ MM 1 MM 2 MM 3 จะเห็นว่ามันจะน้อยกว่า MM 4 MM 5 นะครับ ถ้าเราถอนเงินออกปุ๊บทำให้ MM 4 MM 5 ของเราเนี่ยมี lot size น้อยกว่านะครับทำให้เราแก้พอร์ตได้ยากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มแล้วเราก็จะเทรดไปพร้อมๆกันนะครับ กับผู้ช่วยนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมปล่อยแล้วผมจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มนะครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้ในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับ สวัสดีครับผม